สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูและแม่เนาะ มื้อนี้น้องบอมน้องยูได้ฮับ นี่ทุกคน ครอบครัวเฮาได้ฮับกางกล่องหยังนี่นะแม่
กล่อง
กล่องแหนมเนืองสีหอม
แหนมเนืองสีหอมเนาะ คือมีผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเนาะ เพิ่นได้สั่งแหนมเนืองสีหอมมาให้ครอบครัวของเฮาได้กินเนาะ ต้องขอขอบใจเพิ่น
ขอบคุณมากๆ นะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยหลายๆ เด้อเนาะ ที่ซื้อแหนมเมืองมาให้ครอบครัว
แหนมเนือง
แหนมเนือง เนือง เนือง มาให้ครอบครัวของเฮาได้กินเนาะ ถ้าบ่มีเพิ่นครอบครัวเฮาก็คือสิบ่ได้กินเนาะพ่อแม่เนาะ แม่เคยกินแล้วบ่แหนมเนือง
เป็นครั้งแรกเนาะ
สิบอกความลับแต่บ่ลับเนาะ เป็นครั้งแรกค่ะ ในชีวิตที่เคยได้กินแหนมเนืองเนาะทุกคน บ่เคยได้กินจักเทื่อละ เทื่อนี้เป็นเทื่อทำอิดเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้กิน
ได้ยินแต่ชื่อเนาะ แต่ก็บ่เคยได้กินจักเทื่อ
คือเอื้อยอู่เพิ่นหิ้วมาให้เนาะทุกคน
ต้องขอบใจเอื้อยอู่เนาะ ที่เป็นธุระหิ้วแหนมเนืองมาให้น้องแฝดกับแม่เนาะ กับพ่อแด่
แต่พ่อกินบ่ได้เนาะ ย้านเพิ่นใส่เครื่องดองเนาะ พ่อยังคลำของกินอยู่ แต่ก็สิสามแม่ลูกเฮาสิมากินเนาะทุกคน แต่บ่เป็นหยัง พ่อบ่กินก็ได้เนาะ เฮาสิกินเพื่อพ่อเอาเนาะ
ต้องถามความรู้สึกของแม่เบิ่งว่าเป็นจั่งใดตอนนี้
อ้าว ก็ดีใจ บ่เคยฮู้ บ่เคยเห็นก็ได้ อันบ่ฮู้ก็ได้ฮู้ อันบ่เคยเห็นก็ได้เห็น อันบ่เคยกินก็ได้กิน
สองชุดใหญ่เนาะ
แม่ก็ดีใจหลายๆ
สองชุด
สองชุดหวา
แม่น สองชุด คือแหนมทั้งแม่นโฮมนี่หั้น 10 ชุดเนาะ 10 ไม้
ท้องฮ้องอยู่
แล้วอันนี้คือชุดน้อยเนาะ เอื้อยอู่คำว่าเพิ่นซื้อมาให้สองชุด ชุดใหญ่กับชุดน้อย เพิ่นว่าซี้เนาะ ก็ต้องขอขอบใจเพิ่นทั้งสองเด้อ ถ้าบ่มีเพิ่นทั้งสอง ครอบครัวเฮาก็คือสิบ่ได้กินเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาสิมาลองชิมเนาะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวน้องบอมบ่เอามีดมา เฮาก็สิได้เอาอันนี้เจาะเนาะ โอ้ ตกใจหน่อย <laughs> เบิ่งข้างในก่อนว่าสิเป็นจั่งใด แล้วเฮาก็คาดว่าคือกัน แล้วเฮาก็สิกินไอ้น้อยก่อนเนาะ
แกะ แกะ โอ้โห บ่คือกันใด
คือกันติบ่
บ่ฮู้ เอาออกเลยเนาะ
เอาออก
ปาดโธ่ หอม
อะไรอ่ะ
ผักติเนาะ
น่าจะเป็นผัก
แม่น ผัก
อันนี้เครื่องปรุง โอ้ มีมะม่วงอีก
แม่นหวา เดี๋ยว
โอ้ แม่บ่เคยเห็น
มีมะกล้วย มี อันนี้มันบ่เครื่องปรุง อันนี้ของกับ อันนี้เป็นเครื่องปรุง
และอันนี้ก็จะแม่นโย่ แม่นล่ะ แม่นแล้วบ่เนาะ
จัก แม่บ่เคยเห็น
โย่ อันนี้เป็นใบแบบนี้เนาะ
บ่ต้องถามแม่ แม่บ่เคยฮู้ แม่
มาลองกินครั้งแรกทุกคน ตื่นเต้น ตื่นเต้น ลองกินครั้งแรกดูเนาะ
โอ้
หลายๆ หลายๆ ว่า เฮาสิกินชุดน้อยก่อนบ่ เฮาสิกินชุดน้อยก่อนบ่เด้
ลองกินชุดน้อยดูก่อน
ลองกินชุดน้อยดูก่อน
ນີ້ແມ່ ອັນນີ້ເອົາເປົ່າ ອັນກິນຊຸດນ້ອຍກ່ອນ.
ນ້ອຍອັນນີ້ນະ.
ອັນນີ້ຫອມບໍ່?
ໂອ້ ຊຸດນ້ອຍມີສອງອັນ ແລະອັນນີ້ແມ່ນເດີ
ຊຸດນ້ອຍ ຈັ່ງວ່າ
ໂອ້ ຄືຄົນບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເອີ ຫອມກັບຜັກ.
ແລະອັນນີ້ຄືນ້ຳແຈ່ວ.
ແມ່ນຫວາ?
ຈັກແຫຼະ ອຸ້ຍ ຕື່ນເຕັ້ນແຫຼະ ຈັກບໍ່ຮູ້ຊິເອົາອັນໃດຊື້ກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ.
ອັนนี้ได้เห็นแนวเด้อ
ເຮົາບໍ່ເຄີຍກິນເທື່ອແມ່ ອັນນີ້ຕອນນີ້ ຈັກແມ່ນອັນໃດ ເອົາມີດມາປາດຢູ່ອັນນີ້ເນາະ.
ແລ້ວກໍເອົາມີດນີ້
ເອົາບ່ວງເຈາະກໍໄດ້ ຢູ່ເຫັນ
ເອົາມີດ ເອົາມີດ ມີດຢູ່ໃນຄືຄົວ ເອີ ໃນ
ນີ້ກໍໄດ້ນີ້.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ລອງເຊີມົວໄປກ່ອນເນາະ ອັນຄັ້ງແລກກະວ່າເຊີບໍ່ແຊບຕ້ອງຄາດ ຫຼືກະຕື່ມອັນນັ້ນເຊີເອົາກ່ອນ.
ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍກິນ ແຕ່ເຮົາໄດ້ເຄີຍໄດ້ຍິນ ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນອີກ ເປັນຄັ້ງແລກ.
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຖົງດຽວຫວາ?
ຖົງດຽວອັນນີ້
ນີ້ຖົງດຽວ ກິນໝົດແລ້ວກໍໝົດຖົງດຽວ ອັນນີ້ນຳ.
ເອີ ແລ້ວເຮົາຊິອັນດຽວ ອັນນີ້ຊິປົນກັນຫວາ? ປົນ
ເອີ ບໍ່ແມ່ນຖົງດຽວບໍ່ນຳນີ້ ແມ່ນ
ບໍ່
ແບ່ງໃຫ້ຢູ່ໃສ
ອີກຖົງໜຶ່ງຕ່າງຫາກນະ.
ແມ່ນວ່າຢູ່ ແມ່ນວ່າຢູ່.
ລອງເຊີເບິ່ງກ່ອນ ຖ້າບໍ່ແມ່ນແລ້ວກໍພິສູດໄອ້ຕົວແນມ ອັນໄອ້ຕົວໃຫຍ່ຫັ້ນ ເພິ່ນບາງທີເພິ່ນເຮີເຊີຕ່າງຫາກ ທີ່ບອກໄອ້ຕົວໄປເຊີປົນ ຢູ່ໆ ພາໂທກ.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ.
ເອົາໄປ.
ອັນນັ້ນມີຈັກອັນ?
ບາງທີມັນມີສອງລົດຊາດເດ້.
ແມ່ນແລ້ວ ຢູ່ ແມ່ນແລ້ວ
ແມ່ນແລ້ວ.
ເພິ່ນເຊີປົນກັນເດ້ ເປັນ
ກໍແຊບເລີຍ. ໄປ ລົງມື ນີ້ຊິເລືອກສາມນ້ຳ ທີ່ເທີແມ່ເປັນກ່ອນເດີ.
ຈຸ່ມນ້ຳ
ຈຸ່ມນ້ຳກໍອັນນີ້ກໍໄດ້.
ຜັກກັບເນາະ ອັນນີ້
ແມ່ລ້າງມືແລ້ວຫວາ?
ລ້າງ.
ນີ້ຜັກກັບມາ ລົງມື ລົງມື ລົງມື. ໂອ້ຍ ຫິວ ຫິວ ຫອມເນາະ.
ໜ້າແທ້ອັນນີ້ນະ ກິນແບບສົດໆເລີຍເນາະ ຄືເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ມື້ສວຍນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ກິນແມ່ ອັນ ແມ່
ເຮົາຊິກິນຜັກກັບຜັກສະຫຼັດເບິ່ງກ່ອນ.
ສອງອັນຕິ.
ຈັກແຫຼະ ອັນໄອ້
ລອງຈຸ່ມນ້ຳເບິ່ງຕົວ
ບໍ່ ໄອ້ຢື້ ໄອ້ຢື້ ໄອ້ດຽວ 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 ເວລາເຮົາເຄີຍເຫັນຢູ່ ໄອ້ດຽວ.
ວ່າກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນເດີ ຊີມເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ລອງຊີມເບິ່ງກ່ອນ ຄັນແຊບນີ້ມັນເປັນແນວໃດ ຈັ່ງເອີ້ນພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ.
ເພິ່ນກຳລັງປຸງເຄື່ອງ ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ.
ຈັກບໍ່ຮູ້.
ສົ້ມແທ້ ໝາກມ່ວງອັນນີ້.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ເອົາບໍ່ອອກວ່າຕິ ແຊບແຮງ.
ແຊບ. ຈຸ່ມເອົາ ມັນກໍຊິມບໍ່ນຸ່ມ.
ຈຸ່ມມາກັນເດີ.
ໂອ້ຍ ກ່ອນຕົກ
ກະຊິມີ ເຮົາເອົາເສີທຳອິດກ່ອນເນາະ ກະຊິມີເຂົ້າປຸ້ນ ແລ້ວກະໝາກເຜັດ ເອີຍ ບໍ່ມີໝາກເຜັດ ເຂົ້າປຸ້ນ ໝາກແຕງ
ອັນນີ້ເຮັດຈັ່ງຊີ້
ແລ້ວກະອັນໝາກມ່ວງຫອມເນາະ.
ເຮັດແນວໃດ?
ເອົາຈັ່ງຊີ້ກໍໄດ້.
ດຽວຊີມມັນກ່ອນ. ແມ່ນຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະ?
ບໍ່ຮູ້ເຮັດ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເຮັດ. ມາຊີມໄປກ່ອນຊັ້ນນະ. ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກິນແໜມເນືອງນຳກັນເດີເນາະ. ເບິ່ງຊີມກ່ອນ.
ເອົ້າ.
ຄຳເຍີະໂພດ.
ເອົາຊິເນາະ.
ອ່ະ ລອງຈຸ່ມເບິ່ງດູ. ໄປແມ່.
ໃສ່ຖ້ວຍນີ້ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ກໍເອົາ.
ຊິລອງເຮັດເບິ່ງກ່ອນ. ບ້ານຄົນບ້ານນອກແທ້ໆເລີຍເນາະ. <laughs> ເຂົ້າໄປໃນເມືອງນີ້ອາຍເພິ່ນແທ້ໆ. ຕາຍລະ ຕາຍລະ.
ໂຕຍັງບໍ່ຮູ້ຢູ່ປາຍຄົນບ້ານ
ເຮົາກໍບ້ານນອກແທ້ເອີຍ. ມັນສ່ວນຫຼາຍກໍຊິບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນແບບນີ້ເນາະ.
ເອີ ເພິ່ນຫໍ່ຈັ່ງຊີ້ກໍ ເພິ່ນຫໍ່ຈັ່ງຊີ້ ເຄີຍເຫັນເພິ່ນຫໍ່ຈັ່ງຊີ້ຢູ່.
ຮະ?
ເພິ່ນຫໍ່ເນື້ອ ອັນນີ້ເນື້ອ
ຈັກບໍ່ຍິນ.
ບໍ່.
ວ້າວ ວ້າວ ວ້າວ.
ເບິ່ງເສື້ອຜັກ ເມື່ອກີ້ນີ້ເສື້ອອັນດຽວເກາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ເສື້ອເສັ້ນ ອັນນັ້ນ ບັດນີ້ຊິຊື້ລອງເສື້ອຜັກ. ຍົວໆ ຈ້ະພີ່ນ້ອງ ເອົາຫອມໃສ່ກ່ອນ. ຕິດໃຈແມ່ນບໍ່? ຕິດໃຈ.
ໂອ້ ແຊບ.
ແມ່ກໍເຄີຍກິນຄັ້ງແລກ.
ຄັ້ງແລກ.
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດອີ່ຫຼີເດ້ທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ເຈົ້າຕົວະເດ້ ຄັ້ງແລກ
ແທ້ໆ. ວ່າແຊບແທ້ແມ່ນ.
ບ້າ ເຮົາເຄີຍກິນ ເອີ ເຮົາເຄີຍກິນຍໍ.
ແຕ່ມັນບໍ່ແມ່ນຍໍ.
ແຊບ.
ໃບນີ້ບໍ່ແມ່ນໃບແມ່ໄປຂໍຢາເພິ່ນຫວາ? ແມ່ນບໍ່?
ຜັກຫອມເຮືອນ.
ເອີ ບໍ່ ໄປຂໍຢາແມ່ ແລ້ວຈຶ່ງຈື່.
ນ້ອງຢູ່ ຈຸ່ມເພິ່ນນ້ອງຢູ່.
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຜັກຫອມເຮືອນ.
ໄດ້ແລ້ວຫວາ?
ເອົາປາກເອົານ້ຳ.
ເອີຍ ກິນບໍ່?
ແມ່ຊິແຕ່ງເທີ.
ພໍ່ຢາກເນາະ ເພາະວ່າອົດໃຈບໍ່ໄຫວ ເອົາມາລອງກິນແດ່. ພໍເຫັນຫາວ່າແຊບ ພໍ່ບອກວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ຈະແມ່ນຍົວຫົວເຈີແທ້ເດ້.
ຕຸບຕັບຕຸບຕັບແຫຼະຫົວເຈີ.
ລອງຊີມອັນນີ້ແໜມເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ ຄຳໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງເດີທຸກຄົນ ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງ.
ນ້ຳຕາມ້ຽນ
ນ້ຳຕາມ້ຽນ
ນ້ຳຕາມ້ຽນ.
ໂອ້ ແມ່ກໍຍັງມັກ ຕິດໃຈ. ປົກກະຕິເຮັດພັນອັນນັ້ນອັນນີ້ແມ່ບໍ່ສູ້ມັກປານໃດ.
ອັນນີ້ແຊບ
ອັນນີ້ແຊບ ແຊບຕ່າງຫາກ ແຊບພິເສດ. ດຽວ
ກິນກ່ອນ ຄົນບໍ່ສຳຄັນ ກິນຕາມຫຼັງ.
ຜັກກະຫຼ່ຳບໍ່ຂົມເນາະ ແຊບເນາະ. ໂອ້ ມີແຕ່ແນວແຊບໆ.
ຫຼືໃສ່ຜັກກະຫຼ່ຳ
<laughs> ຜັກສະຫຼັດ. <laughs> ຊ່ວງນີ້ນ້ອງບອມກໍບໍ່ຄ່ອຍສະບາຍປານໃດເນາະ ເປັນຫວັດ ເພາະວ່າອາກາດປ່ຽນແປງ.
ແຊບແຮງ ຄຳດຽວກໍບັກໃຫຍ່.
ນ້ອງເຮົາຕັດຕອນໃຫຍ່ເກີນໄປວ່າເນື້ອ. ອັນນີ້ໝົດລະ ອັນອື່ນຍັງບໍ່ໝົດ.
ຕອນບັກໃຫຍ່
ເອັດຕັດເຄິ່ງຊັ້ນນະ. ພ້ອມຜ່າກັນຂະໜາດນີ້.
ຄຳນີ້ນະ ແມ່ຊິແຕ່ງໄປໃຫ້ພໍ່
ໃຫ້ພໍ່ຊີມເບິ່ງ. ເຮົາບໍ່ຊື້ນະ.
ເອົາຊື້ເດ້ ນີ້ກິນໄປກິນມາໃຫ້ລືມ <laughs> ລືມເຄື່ອງປຸງເທື່ອ ອັນເລືອກພັນ ມາຍົວະ FC ນະເນາະ ຍົວະ FC ຕອນດຶກໆ ໄມ່ເປັນໄລຄ່ະ ດຽວນ້ອງຢູ່ຊີມ
ຈຸມາອີກກອກໆໆ ອັນນີ້
ດຽວນ້ອງຢູ່ກິນເຜື່ອນະຄະ ພີ່ໆ FC ເອີຍ.
ມັກອັນນີ້ຊື້ລະວະ ແໜມເນືອງຊື້ລະວະ ໃສ່ຫອມລາບ.
ນ້ຳແຈ່ວເພິ່ນເຂັ້ມຂຸ້ນດີເນາະ ນ້ຳແຈ່ວນະ ເອີຍ.
ຫອມອັນນີ້.
ກໍຄັ້ງແລກແທ້ໆເລີຍ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ ແຕ່ວ່າແຊບອີກ.
ແຊບປານນີ້ເນາະ. ເອົາໝາກມ່ວງເຕີມ ມັນຊິອອກລົດຊາດສົ້ມໆ. ປ່ຽວຂະໜາດ.
ວ່າ ອັນນີ້ຊິໄປໃຫ້ພໍ່
ອີ່ພໍ່ເພິ່ນກໍຊິກິນໄດ້ຢູ່ຫວາ ຄຳບັກເຍີ
ຊ່ວຍໄປເພິ່ນ
ບໍ່ ປ້ອນສູ່ປາກອ້າກວ້າງໆ. ອັນນີ້ແມ່ໄປໃຫ້ພໍ່ ອັນນີ້ນະ ພໍ່ກໍຢາກແຮງ.
ລຳບໍ່ໄຫວແລ້ວທຸกคน หิวแฮงทุกคน กินไปได้สักพักใหญ่แล้วค่ะ ดูแหนมเนืองของเราหายเกลี้ยงไปหมดเลย
เราเพิ่งเห็นว่าเขาเอาหมากกล้วยให้เฮาแด่
บ่ มันมีป่นดิ อันนี้คืออันกับเนาะ ก็สิมีกระเทียม แล้วก็หมากม่วง แล้วก็หมากกล้วย แล้วก็หมากแตงเนาะ เครื่องกับก็สิประมาณนี้ แล้วก็หมากเผ็ด แต่ว่าเฮาบ่มักหมากเผ็ด เฮาก็เลยบ่ได้ซื้อ หมากเผ็ดก็สิออก เอ้ย ใส่หมากกล้วยมันก็สิออกฝาดๆ ลองใส่หมากกล้วยก่อน ลองใส่หมากกล้วยเด้อ อันนี้เด้อ แบ่งกัน เอา เอาสิเอามา
ข้าวปุ้นเนาะ
เอาข้าวปุ้นใส่ นี่ ข้าวปุ้น อันนี้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นใส่
กินข้าวปุ้นหลายกว่าหมู่นะ
อันนี้คือ อันนี้ติเนาะ อันนี้แหนมเนืองนั่นเนาะ
โอ้ หมากเผ็ดอยู่
แม่นว่ะ
อันนั้นแหละ
อันนี้แหละ อันนี้แหละ อันที่แม่นนะ จะเอาหมากแตงใส่ แล้วก็เอากระเทียมนี่บ่มัก เอาหมากม่วงใส่ หมากม่วง หมากม่วง เอาหมากม่วงกับหอมบัว เอาหอมป้อมใส่
ผักกับนี่โคตรได้หลายเลย
นี่ หอมลาบค่ะ หอมลาบ
หมดดิ
เอาหอมลาบใส่ ซั่วสิใส่หมดทุกอันแล้ว เฮาก็กินบ่ร้อนแล้ว แม่นคำนี้ละ น้ำแจ่วเพิ่นขุ่นขนาดนะ เข้มข้นขนาดน้ำแจ่วเพิ่นนะนี่ น้ำแจ่วเพิ่น เฮาก็สิโหยใส่เนาะ โอ้ย ยั่วๆ ยั่วๆ จ้าพี่น้องเด้อ
ผู้ปากมันเพิ่นเลยเนาะ น้องบอมกินอย่างเดียว
สุดยอด แม่สิตักให้พ่ออีก
โอ้
เอาจีกออกอีกก็ได้ จีกเลย จีกออกมันเนาะ เมื่อกี้นี้ได้สองอันเนาะ อันชุดน้อยได้สองอัน ชุดใหญ่ได้ 10 อัน เอาออกมาสามอัน จิ้มก่อน จิ้มก่อน จิ้มให้
น้อยเนาะ นี่เครื่องปรุงมันก็มีแต่จักเพิ่นเอ็ดจักเป็นถุงเป็นถุงเนาะ โอ้ มะม่วงเอาไว้กินส้ม
แม่นเลย ประหยัดกินส้ม
มะแตง
อะไรอ่ะ อยากกินนำเหรอ
กินเด้
เฮาก็เอามายั่วมาเฮ้ย เอาว่ามันก็เห่า <laughs> เด้อจ้า เข้มข้นมากเลย
โอ้ แบบ
ตายว่าพอพุ่นน่ะ น้ำแจ่วเพิ่นเข้มข้นขนาด
คาบไปแล้ว ถุงยางน้องหมาก็คาบไปแล้ว ไปเอาไป เอาไป เอาข้างล่างพี่ เอ๊ะ
เอาผักเสิร์ฟแบบนี้นะ
อันเอามีดมาซอยมักแตง
คิดว่าสิกินน้อยๆ ได้ เพิ่นว่าเพิ่นกินหลายให้หลายว่า อิ่มหมดทุกคนแล้ว เหลือแต่น้องอยู่ผู้เดียว
เบิ่ง
เอาข้าวปุ้นใส่เนาะ
ข้าวปุ้นก็ยังเหลือหน่อยนึงเนาะ น้ำแจ่วก็ยังเหลือหน่อยนึง มักแตงก็ยังเหลือหน่อยนึง อิ่มแฮงเนาะ แซ่บ
บ่อิ่มก็ยังกินเด้อ สองชุดเกือบหมด ชุดใหญ่กับชุดน้อยอีก อันนี้ก็สิหอมลาบ อันนี้ก็สิหอมป้อม อุ้ย ขาดจ้ะ เฮ้ย ลืมแหนม
แหนมหมด
นี่ แหนมใส่ แกงใส่
น้ำแจ่วใส่
แล่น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  เนี่ยนะพี่น้อง
โอ้ย ฟิน
เดี๋ยวจะเบิ่งตามัน
เป็นเด้อ เป็นเด้อ
มานี่ มานี่ มา มาเบิ่ง เบิ่ง หนึ่ง เอ้ย ตา น้องว่ามาเบิ่ง มาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางนี้ เอ็ดเงยหน้าขึ้น โฟกัสติดเรื่องนี้
มองเนาะ งามละ
งามละ โอเค ทุกคน เฮาก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ป้าอีกก็ว่าสิกินชุดน้อยๆ แล้วมื้ออื่นสิกินชุดใหญ่เพิ่นว่านะ ชุดน้อยก็บ่พอกินเนาะ ความแซ่บแฮงเจาะถุงใหญ่ไปอีกครั้งหนึ่งเพิ่นว่า
แซ่บเด้แซ่บ
แฮงเนาะ
ครั้งแรกที่ได้กิน กินก็แซ่บขนาดเลย
ตอนแรกน้องยูบ่ฮู้ซ้ำเนาะว่าเพิ่นซื้อมาให้เนาะ เห็นเอื้อยอู่คำเอามาให้ แล้วเพิ่นว่าผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยซื้อให้เนาะ มันยังงงๆ อยู่ ก็ตอนทำอิดก็งง อ่ะ งงแล้วเพิ่นว่าผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยซื้อให้ ก็ต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ ที่ซื้อแหนมเนืองมาให้ครอบครัวของเฮาได้กินเป็นครั้งแรกเนาะ น้องบอมน้องยูก็เคยได้กินเป็นครั้งแรกกับแม่เนาะ แม่
ก็ดีใจแฮงเนาะ
มีความรู้สึก
แม่ก็ดีใจแฮง แม่ก็รู้สึกว่าดีใจที่ว่า FC ผู้ที่ใจใหญ่ใจดีใจบุญ แล้วก็อันบ่ฮู้ก็ได้ฮู้ อันบ่เห็นแม่ก็ได้เห็น อันบ่เคยกินแม่ก็ได้กิน ที่ว่าสนับสนุนครอบครัวของน้องแฝด ครอบครัวของแม่นี่ แม่ดีใจที่สุด จนว่าสิตอบแทนบุญคุณแนวใดแม่บ่ฮู้เลย ความดีใจหั้นนะ และมีแต่ขอขอบใจนำลูกหลายๆ แล้วก็ขออวยพรให้ลูก จงมีสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัว พ่อแม่และญาติพี่น้อง จง มีความสุขกายสบายใจ และก็ให้ร่ำให้รวย ถืกหวยถืกเลขเด้อ
สาธุ เพียง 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 เพิ่นว่า
น้องบอมน้องยูกะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น นอนหลับ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ให้ได้เงินล้านเลย
แม่น ขอบใจเพิ่นหลายๆ อีกครั้งเด้อเนาะ แล้วก็ขอบใจเอื้อยอู่คำที่เอามาให้เนาะ เป็นธุระเอามาให้แต่ไกลเลยเนาะทุกคน ในคลิปนี้เฮาก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของน้องบอมน้องยูและแม่เนาะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอมยูและแม่เฮ็ดคลิปต่อไปนำกันเด้อเนาะ อาจสิได้เห็นพวกเฮาสามคนไปนั่นไปนี่นำกันตลอดเนาะช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้หั้นน้ำแห้งแล้ว เข้าฤดูกาล เข้าฤดูหน้าแล้งเนาะแม่เนาะ เฮาก็สิได้ไปเจอนั่นเจอนี่หลายสิ่งหลายอย่างเลย รอติดตามเบิ่งเนาะทุกคน คลิปนี้เฮาก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย